บ้านสวนศิริChannel สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาดูการ
วันนี้เราหว่านข้าวกันนะคะ
ปั่นนาของน้องอาร์มนะคะ
ไม่จริงหนักเลยหรอก ที่สมัยเดิม หนักว่าเรื่อง
สายซิ่งในตำนาน
อ๋อ
เรามาให้กำลังใจน้องอาร์มกันนะคะวันนี้ ปั่นแล้วค่ะ คูโบต้า เอส พี ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะคะ รุ่นเล็กนะคะ
อะไร กินมัน
ยิ้มยิ้มเออยิ้มยิ้ม
มีตู้ อ๋อ
ปี
ตู้
เอ๊ะนุกริสมุ
ปิด
อาสมุเป็นติ้วอ่ะนุกริสมุบ้าน ต้นต้นเราต้นเรา นุกริสมุเรา
โอ้โห รอบวนรอบต้นไม้นะคะ โอ้ตะลุมฟุกนะคะ ผ้าปิดจมูกก็ไม่ใส่
ขาซิ่ง
อีเติมคือราคาคุยจะไปใช้ยิ่งแรงงาน
แต่งานเด็กเหรอ
นะคะ นานี้ลงข้าวประกามปืนแล้วค่ะ
ชั่วโมงโมง
ก็เป็นข้าวพื้น อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ พื้นบ้านนะคะ ชาวสุรินทร์นะคะ ข้าวประกามปืนนะคะ
มาครับครับมา
อันนี้ก็จะเป็นนาสุดท้ายนะคะ ของครอบครัวแอดมินนะคะ ก็ที่เหลือก็น่าจะเป็นรับจ็อบทั่วไปนะคะ
อย่าพูดโอ้ย
อันนี้ก็มาให้กำลังใจน้องอาร์มกันนะคะ สายซิ่ง อ่า
ว่า
นาเราอยู่ติดลาดยางนะคะ เส้นปราสาทเบงกับเชิงนะคะ
ว่าวัดมัน
เนื้อที่ในตรงนี้ก็ประมาณ อ่า สามไร่เศษนะคะ
หมดเลยบ้านบ้านบ้านนี่เลย
อ่า ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้บ้านสวนศิริChannel ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะ
อย่าวัดบ้าน
นะคะมาเลย ผ้าปิดจมูกก็ไม่ใส่ค่ะนะคะ มีนกเอี้ยง มัดถุงแล้วบอก พาท่านผู้ชมมาดูนะคะ อันนี้เป็นข้าวปลากามปืนนะคะ ข้าวพื้นบ้านพื้น อันนี้ของชาวสุรินทร์แล้วนะคะ นี่นะคะ ค่ะ มาดูน้องอาร์มกับคุณชีนนะคะ
ยามันตัง
ค่ะ เดี๋ยวนี้ขับรถคล่องแล้วค่ะ นะคะ พาท่านผู้ชมมาดูนะคะ อันนี้ข้าวเป็นเป็นเป็นพันธุ์ข้าวนะคะ ปะกามปืนละค่ะ เป็นข้าวอ่าพื้นบ้านนะคะ ของชาวจังหวัดสุรินทร์เรานะคะ ก็ ถามว่ามันเป็นยังไงก็เหมาะกับการเป็นข้าวกล้องนะคะ ข้าวซ้อมมือนะคะ คุณค่าทางอาหารค่อนข้างสูงค่ะ ก็ ถ้าเป็นข้าวกล้องที่เขาสีขายแล้วก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละ สามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสิบห้า บาทเลยเชียวนะคะ ก็แล้วแต่ว่าตลาดในพื้นที่นั้นจะเป็นเช่นไรนะคะ แต่เอาจริงๆแล้วแถวสุรินทร์นะคะ บ้านเราราคาขาย ทั่วไปคือโรงสีไม่ได้รับซื้อนะคะ แต่น่าจะเอ่อถ้าเราสีขายเองอ่ะน่าจะได้ เอาเหมาะกับการเอาไว้กินในบ้านนะคะ เพราะว่าอันนี้ มัน มันทนแล้งค่ะ เป็นพืชทนแล้งนะคะ ก็โอเคค่ะ วันนี้ก็เรามา รีวิวนะคะ การทำงานการหว่านข้าวของบ้านสวนสิรินะคะ ก็หลายๆนาก็เสร็จไปแล้วนะคะ ก็ล่าสุดแล้วท้ายสุดนะคะ ของวันนี้ก็คือข้าวปลากามบึลนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้บ้านสวนศิริ Channel ด้วยนะคะ ค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ กด Subscribe นะคะ ดูนะคะว่าเราจะเสร็จงานนี้แล้วหรือยังนะคะ น่าจะอีกสองรอบก็น่าจะเสร็จสมบูรณ์นะคะ ให้กำลังใจน้องอาร์มด้วยค่ะ ตัวเล็กขาซิ่งค่ะ มาแล้วค่ะ พักกินน้ำก่อน
เอารองเท้าน้องมาใส่
เนี่ยตรงรูปเนี่ยทำไมเอง
อ่า
ไหน เนี่ยนี่ก็ นี่ตรง
ยังไม่เสร็จ
ยัง
ยังไม่ได้ปั่นเลย
เติมพลังก่อน
แล้วผมยอมนอนผมยอมตื่น อะไร
พอพอพอเขายังไม่ได้กินเลยไหน
เอาพี่อาร์มไม่ทักทายท่านผู้ชมหน่อยเหรอ เอ๊ะมีเขินกล้องด้วย มีแต่คนเข้ามาให้กำลังใจเนี่ย โอ้ยไม่สู้ตายเหรอ ยกมือให้กำลังหน่อย
ว่าน้ำมันจะหมดอีกแล้ว
มีเขินมีเขินค่ะมีเขิน
อะไรก็ต้องช่วย
ป๊าป๊า
ตัวใคร
ป๊า
เดิน
โอ้ยทำไมเสื้อดำงั้นน่ะ
เออ
เราที่ไหน แฮปปี้ ก็มันโตดี
เก็บ เก็บด้านข้างค่ะ โอ้ นกเริ่มมาเยอะเลย เรากินไส้เดือนเหรอ นั่นน้ำมันเรายังมีอยู่นะเนี่ย เห็นเป็นหย่อมๆอยู่
นะ
รวน
กระดวนนะ
เรื่องเต้า
ไม่ใช่กระดวน
จากที่มันที่มันมันโตเลย มันจะเต้ามันจะเต้าที่ที่มันก็จะเป็นบ้า โอ้ แล้วคือจะเออ จะเรียกพวกเราเราก็
ว่าละ ว่าเด้ เราอยู่มัน เดร นี่ชักบูด อย่างนั้นเชือกบูดมันปิ้งเบาหน่ะหมู
เราเบียร์
อนุ เดรปิ้ง
นานู่น นานู่นนะ นาข้างๆ
อ่าไหนนานี้น่ะ
สองกระสอบครึ่งเลย
มา บูดได้เนี่ยไอ้
ใส่บอ
เล่นเบา
เดรเบาอ่ะ
เดียด
บูดกับตะมือเวียมกระเฮ้ยเวียมมันกระเฮ้นะเด้
กระเ
เวียมกระเต้ มือเนี่ย ยังลอย เบาเดรหนูมาเบากี่
สาวติน
นี่
อีกดักตีนเลย เรียกแบบมันก็ได้นะ เรียกเนี่ยไม่
แต่ก็เลยมูนวยทางยังแบบ
เรียกก็เลย
ตรงนั้นน่ะดินแข็งมากเลย
รับโม
รอบโม มันรอบตะโมอ่ะ รู้จักไหมตะโม
นี่ให้อ่ะอ่าอ่าอันนี้มีแต่ได้คิด
อู้ปลูกมาได้ได้กินกระบันมันได้มาสนาม
ที่
เอาไว้ใส่ขยูงอ่ะแหละแม่
นี่แหละ
เดี๋ยว จะว่าหรอก
แค่นี้มันเงียบมันเงียบแค่ตัวเองมันต้องเงียบ มันเงียบเงียบ
มือมือ
คือ
เพ้อมาไงเพ้อ
ออก กูจะกินเหล้า จะกินให้ตายแต่กูกินไม่ตายมันไม่ตายหรอกมันทรมานกูถ้ากูเข้าใจไหม
แต่มือมือแต่เพ้อบ้านเลย
แค่เตะแค่ตอนอาจารย์
เด็กเดินไปเดินไปไปไป
ตอนมาพูดมาเป็นใจ
บ้าน เออ ฮะ
มันเรื่องก็เรื่องเรื่อง ยอมเราก็ เยอะมือมาเรียนเรียน
เป็น
คือเนี่ยคือที่แค่เอาเองจะเปิดเองเอามาเรียน
มันเรียน เด้งเนี่ยลงมาเส้น มาเรียนแล้วรับเส้น
เนี่ยในตรงมา เยอะมือเออ จะกินเนี่ยกินเอาเองเอาไปเส้น แต่สิ่งกำลังเอง คือจะเล็ก เราว่าคือ
ใกล้เสร็จแล้วนะคะ
เลย
ค่ะ
เยอะ เราเรียนโต
โอ้ยล้าน
มันเยอะมันเยอะ ไปไป ถ้าไม่เคยมันเยอะเยอะเยอะ เยอะ เยอะเยอะมากมาก เยอะ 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 เยอะอะไรอะไรเป็นมือแฟน กินเยอะเยอะทำไมเยอะ กินตลก ไป กินจะบ้าเนี่ย
ติดขอบแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ
ลมยางบนทุกคนเลยมาเรือ มา
ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้บ้านสวนศิริ Channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวบ้านสวนศิริทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ